ค่ะ วันนี้มาตำน้ำพริกนะคะ <laughs> ครก ครกหนักสากใหญ่นะคะตำน้ำพริก โอ้โห เสียง กระเทือนไปถึงชั้นฟ้า นี่ค่ะสะใภ้ขยันใครได้ใครได้เรามาเป็นสะใภ้คนนั้นนะโชคดีที่สุดนี่พูดตรงๆเลยนะพี่อ้อยเป็นคนขยัน ทำนู่นทำนี่สารพัดอยากจะทำอะไรพี่อ้อยทำหมด ต้องเอาสากนี้แล้วมั้ง ครกไม้แต่สากหินเพราะว่าสากหินเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากกว่านะคะตำละเอียดกว่าเยอะ อือฮึ จริงครกหินก็มีแต่ไม่เอาเพราะครกหินมันเล็ก ปากครกมันไม่ใหญ่ค่ะมันรับไม่ได้นะคะ ต้องเอาสากหิน ตำกับสากไม้ โหแค่ตำพริก รู้สึกจะลื่น การแก้ให้ลื่นด้วยการใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงแล้วจะไม่ลื่น อ่าโอ้โหเฉพาะพริกนี่ก็แสบดากแล้ว มันจะลื่นหัวหอมค่ะ หัวหอมตอนที่ไปคั่วเนี่ยเราไป เหยาะ เหยาะน้ำมันไปนิดนึงค่ะนะคะแต่ก็ไม่มากค่ะโอเคใช้ได้ละ ไม่ลื่นละ นะคะ ต้องใช้สากหินตำมันถึงจะละเอียดนะคะ เยอะมากเลย เดี๋ยวต้องบี้บี้ให้มันแบนๆก่อนมันถึงจะตำง่าย ถ้าตำไปเลยมันก็จะเล็ดไปเล็ดมานะคะเอาละได้ละ ทำอะไรก็มีความพยายามแหละ พริกเยอะมาก แขนไม่ค่อยดีนะคะเนี่ยยกก็จะไม่ค่อยไหวแล้วแก่แล้ว หกสิบเก้าปีนี้เนี่ยฮะไม่ใช่ธรรมดานะคะ ยกสากก็จะไม่ไหวแล้วใครมีสากใหญ่เนี่ยขอโทษทีค่ะไปไกลๆเลยนะ สากใหญ่ไม่ไหวค่ะครกยกไม่ไหว นะ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เพราะว่าเราเกรงที่จะยกกล้ามเนื้อนะคะ ทำให้รู้สึกล้าแขนล้า แล้วเมื่อไหร่จะละเอียดแล้วเนี่ย แค่ตำก็เหนื่อยละ สงสัย จะไม่ใช่ตำน้ำพริกเลยเขาเรียกว่าล้มทับพริกค่ะล้มค่ะ พริกมันแค่แบนๆนะคะมันยังไม่ละเอียดนะคะเพราะว่าพริกเยอะค่ะแล้วก็ เอ่อ หอมกระเทียมก็เยอะมากเลยค่ะคือตำให้มัน balance กันนะคะ ความเผ็ดมันจะได้ balance กัน นะ ปลาทูก็รออยู่เนี่ยค่ะ เยอะค่ะ ทำทีเยอะๆไปเลยค่ะ ทำทีไม่ต้องเกรงใจตำให้มันเผ็ดไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยให้มันเผ็ดๆกินทีนึงแสบดากเลย <laughs> แต่มีความสุขนะพี่อ้อยได้ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะในการที่ทำลงไปแล้วค่ะทำไปด้วยความเต็มใจอย่างจริงใจเนี่ยนะคะทุกอย่างจะออกมาดีค่ะนะคะ สงสัยจะตำพริกจะเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย พี่อ้อยทำวิดีโอเนี่ยนะมันเป็น มันเป็นมือถือเล็กๆนะคะ ซึ่งไม่อยาก <coughs> พี่อ้อยไม่มี iPad iPhone เข้าหรอก นะ มีเครื่องเดียวเนี่ย แล้วก็ถูกด้วยราคานะคะ สามพัน กว่าบาท แต่ก็อยากจะทำมันเพื่อที่ memory เอาไว้ต่อวันต่อวันเราจะทำอะไรบ้าง บางคนก็ชอบหยาบๆนะคะตำแค่ว่ามัน มันแหลกนิดเดียวแต่สำหรับพี่พี่อยากจะทำให้มันละเอียดกว่านี้หน่อย ฟันเต็มนะไม่ใช่ฟันไม่เต็มแต่ชอบละเอียดละเอียดหน่อย ดูรายการสะใภ้เกาหลีนะคะเขา จะทับพริกอะนิดหน่อยค่ะ เอาแค่ว่าบุบๆแต่เขาก็อร่อยนะเพราะว่า เออ สะใภ้เกาหลีเนี่ยซอยอนโอ้น่ารักมากเลยเด็กคนนี้นะคะ น่ารักมาก เป็นคนขยัน ใครได้เป็นลูกสะใภ้เนี่ยโคตรโชคดีเลย ผู้หญิงคนนี้ขยันมาก ช่วยแม่ผัวพ่อผัวทำมาหากิน ดีมาก อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนค่ะ คลิปนี้นะคะ เพราะว่ากว่าจะตำพริกละเอียดนะแหลก ก็คงต้องใช้เวลานานนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ